ตอนนี้ท่านก็นั่งอยู่ข้างล่าง ผมก็เลยอยากจะหารือท่านประธานว่า จะให้เจ้าหน้าที่ไปเชิญท่านหน่อยดีไหม ส่วนท่านเชิญแล้วท่านจะมาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่คือเป็นเรื่องแรกที่จะหารือนะครับ แล้วก็เรื่องที่สอง วันนี้ไม่ทราบว่ามีการถ่ายทอดการประชุมสภาหรือไม่ นะครับ ทุกครั้งถ่าย ก็ก็อยากจะหารือกับท่านประธาน ในชั้นนี้นะครับอ๋อมีข้อนึงแถมหน่อย เกี่ยวกับรายงานการประชุม ผมก็เลยแปลกใจว่า สรุปแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าทำไม่ทันใช่ไหมครับ เลยไม่มีการรับรองรายงานการประชุม
ค่ะ
ครับก็ก็ติดใจเพียงประเด็นแค่นี้ท่าน ลองชี้แจงนะครับขอบคุณครับ
เชิญท่านวรสันต์ชมเติมค่ะ
ครับท่านประธานที่เคารพครับ เนื่องจากว่า ท่านนายก ได้เรียนได้แจ้งให้ผมได้ทราบว่าท่านไม่ได้เข้าประชุมเพราะว่าท่านจะตามรัฐมนตรีไปนะครับ ท่านให้ผมได้รับมอบหมายให้ผมมาเข้าร่วมประชุมแทนที่จริงการประชุมสภาเทศบาลนี้ มันเป็นเรื่องของประชาเทศบาลในส่วนคณะเทศมนตรีเป็นตัวแทนของผู้บริหารเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับ การประชุมที่จะเลือกประธานรองประธานอะไรนักหนาหรอกครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกันเลยนะครับระเบียบไม่มีกำหนดว่าต้องเป็นนายกเข้ามาถึงจะมีการประชุมได้นะครับ ไม่จำเป็นครับ ผู้บริหารและหัวหน้าส่วนการงานนี่เข้ามาในนามมามาร่วมเป็นเกียรติเท่านั้นนะในส่วนการบริหารงานเทศบาลนั้นนะครับ ถ้ามาที่ข้องใจถึงจะมาถามผู้บริหารได้ สำหรับวาระการประชุมในวันนี้ก็ เป็นเพียงการเลือกประธานรองประธานเท่านั้นซึ่งไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านนายกเลยนะครับครับผมเรียนให้ท่านได้ทราบนะครับ